สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ถึงเวลาสมควรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาได้พบเจอกับน้องเซนมีครับพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากห่างหายไปตั้งแต่ตอนวัดหมดครับ แอดเองกับผมมีเวลา สิบได้พบปะเป็นเนื่องจากไปธุระหลายหมองหลายบอลครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้โอกาสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มาย้ำเชียงโคสุดท้ายรูปแบบในทางน้องเส้นหมี่ หลายคนหลายคนโอ้เขาจะถามหาหลายหลายพี่น้อง วันนี้ห้ามพลาด ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องว่าไลน์สี่ไอห่างเนาะต่อไปบอกไปจากครับอีหลาเซนมีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปตามทีมงานเข้าไปครับ สวัสดีพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องหลายคนหลายคนถามหาหลายหลายถามหาอีหลาพี่น้อง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ
กุมภาบ่
ได้บ่ได้จากันแล้ว
<laughs> สูตรบน หนึ่งกุมภา
อ่า
กับปรากฏว่าแปดดังดัง
ดังอีหลีได้เนาะ
แต่เดี๋ยวนี้ได้ยินแว่วๆมาเพิ่นบอกว่าถ้าแปดมาก็อาจสิอยู่หลักร้อยแปดสิบ่ได้มาอยู่หลักสิบกับหลักหน่วย
เออ เออ
ได้ยินแว่วๆ
ไอ้สิ
แว่วมาได้ใส่บ่ต้องถาม <laughs> มี
เขาเขาเตรียมใจไว้หลายเลยเด้
มีผู้บอกมา
เออ
คนละว่าบ่ต้องเอาก็ได้หลักแปดนะเพราะว่าท่านสิมาก็น่าสิเป็นก็สิน่าสิไปอยู่หน้า
เออ
อยู่ทางท้ายๆน่ะมันอาจสิบ่มาอาจสิเป็นตัวอื่น
เออ
ถ้าเป็นแปดก็อาจจะเป็นแปดสมมุติว่าแปดสองดังๆนี่อาจจะเป็น แปดสองอยู่แต่เอาแนวมาพากลาง
เออแม่
อาจจะเป็นแปดเก้าสอง
เออ
แปดเจ็ดสองแปดหนึ่งสอง
เออ เออ
เอาบ่รู้คือจังมันจะเอาแนวมาพา
เออ
จังซี่ความความความดังของความดังของเพิ่น
เออ
ความดังของเลขแปดนี่ เราก็บ่รู้คือกันแต่ว่าในสูตรเขานี่ก็มีแปด
ว่า ว่า เออ
เป็นสูตรเดินดีมาบนล่างนี่ที่เขาได้เคยให้ไปตั้งแต่ตองวดพุ่น
แม่นแต่จังหวัดแล้วพี่น้อง
อ่ามาสองตัวสูตรนี่ มีสิทธิ์มาได้ทั้งบนทั้งล่างบางงวดมาบนบางงวดมาล่าง
เออ เออ
สูตรนี้เขากัดเอาให้เมืองขึ้นเมืองอยู่สุทุกงวด
นี่แหละสูตรเดินดีพี่น้อง
เป็นแปดกับเก้า
สูตรหากินเพื่อน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มดังนี่มันเก้า <laughs> เริ่มเก้ามาแต่ว่าสูตรเขากะบ่รู้เด้อเพราะว่า
เข้ามาดีดิ
กับมีเก้ากับมีแปดแน่กะแยกกัน
เข้าไปตามสูตรเนาะ
แมนก็ไปตามสูตรค่ะหลายๆท่านก็อาจสิบ่มักอาจสิบ่พอใจกับตัวที่เขาเฮ็ดสูตรออกมาได้แต่ว่ามันก็สูตรมันมาจั่งซี้เขาก็เลยเฮ็ดให้จังซี่
เออ มันไปตามสูตร
เฮ็ดให้เบิ่งแม่น สำหรับมื้อนี้ค่ะเป็นสูตรบน
อ่า
สูตรบนหนึ่งกุมภา สูตรบนหนึ่งกุมภานี่หลักสิบเขาได้อยู่ที่สี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ดเป็นหลักสิบบน
อืม
แต่ว่าหลักสิบบนในงวดที่แล้วนี่หลักสิบบนงวดที่แล้วก็คือ สองกับแปด
อ่า
แต่ว่ามันบ่ผ่าน
อืมอืม
มันบ่ผ่านเขาก็เลยเฮ็ดสิบบนสูตรใหม่
อืม
สูตรใหม่ใช้งวดแรก เฉพาะสิบบน
นี่พี่น้อง
สูตรบนงวด สูตรใหม่ใส่งวดแรกแมน
สี่กับเจ็ด สูตรบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
สี่กับเจ็ดอย่างเดียวเฉพาะบนเฉพาะหลักสิบบน
อื ม
กับมีคนถามมาอยู่ว่าแล้วสูตรเก่านะมันได้เท่าใดสิบบน
อืม
สิบบนสูตรเก่าได้อยู่สามกับเจ็ด
สูตรเก่านะ
สูตรเก่าได้สามกับเจ็ดสูตรใหม่ได้สี่กับเจ็ด
อ่าห่างกันอยู่แต้มเดียว
ชนกันอยู่ที่เจ็ด
อื
ชนกันอยู่เจ็ดอันนี้ก็ไปพิจารณาเอาแต่ว่าสูตรเดิมนะมันมันบ่ผ่านมันบ่ผ่านต่อกันสองงวดเขาก็เลยบ่ใส่
ม อืม
สูตรเดิมได้สามกับเจ็ดหลักสิบบนแต่ว่าสูตรใหม่ก็คือได้สี่กับเจ็ดเขาก็เลยใส่เป็นสูตรใหม่เพราะว่าสูตรเก่ามันบ่ผ่านต่อกันสองงวด
โอ
ก็เลยเปลี่ยนสู้ตรใหม่แต่ก็คล้ายๆกันกับสูตรเก่า ออกมาคล้ายๆกันกับสูตรเก่าเลย
แต่ว่ามันก็บ่หนีกัน
เริ่มใส่งวดแรกส่วนหลักหน่วยบนของเขาเดินดีมาเรื่อยๆสี่งวดต่อกันแล้วสำหรับหลักหน่วยบน
นี่แหละงวด นี่แหละเขาถามหาหลายหลายพี่น้อง
<laughs> ตั้งแต่งวดแปดหามายังหลักหน่วยบนของเขานี่ยังบ่หลุดจากเทื่ออ่าบ่เป็นแปดหายังก็เจ็ดห้า
เออ เออ
ที่บนออกเจ็ดห้าล่างออกแปดห้า
อ่าอ่า
อ่าหลักหน่วยบนของเขายังบ่หลุดตั้งแต่พุ่นมาค่ะก็สามงวดสี่งวดละงวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่ละ
เออ อ่า
สำหรับหลักหน่วยบนค่ะ
นี่พี่น้อง
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์ มีศูนย์มีหกมีแปดมีเก้าครับพี่น้องรักน้อยบนเด้อพี่น้องเด้อ
หลักหน่วยบนศูนย์หกแปดเก้าแมนจับคู่กันก็ตามหลักสิบเลยค่ะก็จะได้อยู่ที่
<coughs> กีฬาเส้นมีครับ
สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด และก็เจ็ดเก้าค่ะ นี่
นี่พี่น้องโทรจับคู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี
จับคู่เรียบร้อยแถมมีโตเน้นให้พร้อมเรียบร้อย
สี่ศูนย์
เน้นมา
สี่หก สี่แปด สี่เก้าจะมาเน้นอยู่ที่สี่แปดครับพี่น้องหลักสี่เนาะส่วนหลักเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแต่ว่าตัวเน้นตัวนักคนก็เน้นไปให้ข้างล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี เน้นอยู่สี่แปดเจ็ดศูนย์หลักเจ็ดหกครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
รูปแบบแนวทางจับคู่ลีลาเส้นนี้
เป็นตัวเน้น แบบบ่ต้องกลับ แต่ว่าถ้าไผที่บ่มั่นใจ กะกลับไว้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็ให้ระวังหกกับเก้าเก้ากับหก
เออ นี่แหละตัวปัญหา
แต่ว่าเพื่อนว่าสูตรหลักหน่วยของเขากะเดินดีมาต่อกันสี่งวดแล้ว
เออ
เดินดีต่อกันสี่งวดแล้วแต่ว่าส่วนหลักสิบเป็น สูตรใหม่ ถ้าท่านใดที่บ่มั่นใจหลักสิบว่ามันสิมันสิเดินดีบ่เพราะมันเป็นสูตรใหม่สูตรเก่าก็บ่ผ่าน
อืม เออ
ก็ลองผู้ใดมีหลักสิบเด่นๆก็ลองมาจับกับหลักหน่วยของเขาก็ได้หลักหน่วยอยู่ที่
อืม จับ
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์หกแปดเก้ารักน้อยพี่น้องให้เพิ่งยกไปเบิ่งใช่ไหม
แม่น แม่นแล้ว
นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย
ศูนย์หกแปดเก้า
นี่แหละมาจับ
ถ้าบ่มั่นใจหลักสิบเฮาค่ะก็ลองเอาหลักหน่วยของเฮาไปพิจารณากับหลักสิบของท่านมึง
เออ
ก็อาจสิบ่ตรงจิตตรงใจหลายๆท่านเพราะว่ามันเป็นเลขมันบ่สวยเนาะแต่ว่าสูตรมันมาจั่งซี้
เลขไม่สวยก็ออกได้เจ๊
แม่น ปีไก่ดิบหนองหนึ่งหนึ่งได้ <laughs> พาเด้อ
พี่น้องท่านใดเขาเห็นช่วงนี้พาหลายๆนี่เห็นนั่นไหลได้พี่น้องเขาเขาจะเอาระวังแล้วระวังแปดพม่าตายกันเบิดของของที่บ้านที่นะพี่น้อง
แม่นทันมากับคือจังมีผู้บอกหั้นล่ะว่าแปดก็ระวังมันจะไปอยู่หน้ามันจะบ่ได้มาอยู่ท้ายเพราะว่ามันดังแฮง
เออ เออ
กะบ่รู้ค่ะกะแปดกะสิมาหรือบ่มาเราก็บ่รู้
เขากับเป็นแนวทางด้วยกัน
แม่นก็เป็นแนวทาง
ทั้งคนเขากับเป็นแนวทางคือกันครับพี่น้อง
สูตรมันก็คล้ายๆกันหมด
แมน
มันก็อาจสิบ่ตรงใจบางท่านก็อาจสิบอกว่าเอาคือบ่เอาแปดไปเป็นหลักสิบเอากับหลักสิบมันบ่มีแปด
เออสูตรทำไมนะนี่
แม่นค่ะแต่ว่าเพื่อนว่ามักแปดบ่น่ะบ่บ่มัก
อืม บ่มาอีหลาบ่มา
บ่มักแต่เป็นหยังคือได้วง
อืม
เป็นหยังคือได้วงสี่แปด
อืม
เป็นหยังคือได้วงว่าเตีย
อืม
แต้มมันได้
แต่มันได้
มันเด่น
อืม
มันเด่นอ่ะมันมันเด่นมาอยู่ที่สี่แปดเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหก
อืม
คือเขาก็วงตามตัวเด่นเขาก็ตัดสุดดับตัดอหย่างออกเรียบร้อยแล้ว
อืม ฮะ
ที่เขาก็
เอาให้อีหลาเส้นมี
ออกมาก็ได้ส่ำนี้
ยกเบิ้งพี่น้องเอฟซีทุกท่านเป็นรูปแบบแนวทาง ทั้งหน่วยบน สิบบน จับคู่บนมือนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ปล่อยออกมาเต็มสูบแล้วครับพี่น้องไปพิจารณาเอาทั้งอีหลาเส้นมีเป็นแนวทาง ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นในน้ำ เอฟ ซี และพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางกับมิเขามีหลุดเป็นธรรมดาพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับถ้าไม่โชคไม่ใช่ ฝากไว้เป็นแค่แนวทางครับพี่น้องโชคดีไม่ใช่เริ่มเด้อพี่น้องฝากไว้น้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คนถามหาอีหลาหลายหลายครับพี่น้องวันนี้เป็นพิเศษเพราะว่า เขาอาจจะมาเบิ่งแนวทางว่ามันมีแปดบอนี้แปดบอเนาะ
มัน คนก็อาจสิอยากหาทางหนีแปดเพราะว่ามันมันบ่ได้มันหาบ่ได้มันไปหยิบมันไปจับบ่ได้น้ำอ่าลอตเตอรี่ก็บ่ค่อยมีแล้ว
อืม อืมเขาอย่าเบิ่ง
บ่แม่นบ่ค่อยมีเดะบ่มี
อย่าเบิ่งแนวทางหลายๆสำนักใส่กันเนาะ
แม่นค่ะเราก็เบิ่งหลายๆใส่กัน
อ๋อขอบคุณ เอาขอบคุณขอบคุณที่หลายเซนนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันนี่มามาให้แนวทาง หลังจากผมบอกกันหลายเมื่อโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมกุกีฬาล่าลงสวัสดีครับ